สวัสดีค่ะ วันนี้มาจ่ายตลาดตลาด โชคชัยเอ้ไม่ใช่สะพานสองค่ะ ผู้คนวันแรกวันนี้เยอะแยะเลย ตั้งแต่ เมื่อก่อนริมถนนไม่มีนะคะ เลยเลือกเลือกตลาดนี้ เลือกไม่ไปห้าง เพราะว่าห้างช่วงเปิดช่วงแรกมันจะเจ็ดวันแรกมันจะมีเชื้อรา ก็เอาตลาดริมถนนก่อน มันก็ยังดีผู้คนปิดแมสกันทั่วถึงกันนะคะ นี่นะคะ วันแรกที่รัฐบาลเปิดให้อิสระ แต่ให้มีมาตรการป้องกันให้ปลอดภัยทุกคนก็ป้องกันปิดแมสกันหมดนะคะ แล้วก็เดินอย่างระมัดระวังแต่ เยอะกว่าปกติที่เคยมาจ่ายนะคะ วันนี้ปกติริมริมทางจะไม่มีคนเดินมากเลยเวิ้งว้างเลย วันนี้เป็นวันแรกที่คึกคื้นนะคะ อ่านะคะ นี่นะคะ ดูดูดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแผนให้ดูทั่วทั่วถึงกันนะคะ คลิปนี้ก็ ถ่ายให้ดูวันแรกที่มีการ เดินตลาดสดที่สามสี่วันมาจ่ายไม่มีคนริมถนนวันนี้เยอะแยะมากมากมายเลยค่ะดูนะคะ แต่ใช้ป้องกันสองอย่างทั้งเฟสชิลด์แล้วก็แมสปิดปากนี่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะสองชั้นเลย แต่ความจำเป็นเราต้องใช้ชีวิตประจำวันเราก็ต้องออกมา จับจ่ายสินค้าเห็นไหมผู้คนเยอะแยะ เยอะที่สุดเลย เยอะกว่าทุกวันที่โดน ให้เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่วันนี้ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ